กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ในพระนครสาวัตถีครับ มีเศรษฐีชื่อว่าอาคันตุกะ ผู้ซึ่งมีทรัพย์สินมากมาย แต่กลับใช้ชีวิตอย่างคนยากจนครับ เมื่อมีผู้นำอาหารที่ประณีตและอร่อยมาให้เขา เขาจะไม่รับประทานอาหารเหล่านั้นครับ แต่จะเลือกกินเพียงปลายข้าว กับน้ำผักดองเป็นอาหารหลักสองอย่างเท่านั้นครับ เมื่อมีผู้นำผ้าเนื้อดีจากแคว้นกาสีที่ผ่านการรีดและเอามาอบอย่างดีมาให้ เขาจะปฏิเสธและเลือกนุ่งห่มเพียงผ้าเนื้อหยาบกระด้างเท่านั้นครับ และเมื่อมีผู้นำรถที่ตกแต่งด้วยแก้วและทองคำล้อมม้ามาให้เขา เขาก็สั่งให้เอารถนั้นออกไป และใช้เพียงรถเล็กที่ทำจากไม้ธรรมดาแทนครับ เมื่อเขาต้องการฉัตรทองเพื่อใช้ในงานพิธี เขาจะสั่งให้เอาฉัตรทองออกไปครับ และใช้ฉัตรที่ทำจากใบไม้แทน ตลอดชีวิตของเขาไม่เคยทำบุญหรือบริจาคสิ่งใดเลยแม้แต่น้อยครับ เมื่อเขาเสียชีวิตไปแล้ว เขาจึงได้ไปเกิดในขุมนรก เนื่องจากเขาไม่เคยทำบุญเลยครับ ในขณะที่ทรัพย์สมบัติที่เขาเก็บสะสมไว้มากมาย ถูกขนออกจากบ้านครับ โดยพระราชาทรงให้ขนสมบัติทั้งหมดที่ไม่มีผู้รับมรดกเข้าคลังหลวงครับ ซึ่งต้องใช้เวลาถึงเจ็ดวันในการขนย้าย เนื่องจากมีสมบัติมากมายเหลือขนานับครับ พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงบัญชาให้ขนทรัพย์สมบัติของเศรษฐีอาคันตุกะเข้าสู่พระคลังหลวงครับ เมื่อการขนย้ายสมบัติทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้ว พระราชาทรงเสด็จไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า และกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เศรษฐีอาคันตุกะ ในพระนครสาวัตถีได้ถึงแก่กรรมแล้ว ท่านเศรษฐีมีทรัพย์สินมากมาย แต่ไม่เคยใช้สอยด้วยตัวเอง และไม่ยอมให้ผู้อื่นใช้ด้วย ทรัพย์ของเขาจึงเปรียบเสมือนสะโบกขรณีที่ผีเสื้อยักษ์หวงแหนไว้ เขาไม่เคยเสวยรสอาหารที่ประณีตแม้แต่วันเดียว และในที่สุดเขาก็ต้องเข้าไปสู่ปากมัจจุราชเสียแล้ว คนผู้ไม่มีบุญและมีความตระหนี่อย่างนี้ เขาได้ทำกรรมอะไรไว้จึงได้มีทรัพย์มากมายอย่างนี้ และด้วยเหตุอะไรจิตของเขาจึงไม่ยินดีใช้สอยทรัพย์พระเจ้าค่ะ พระศาสดาตรัสว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร เศรษฐีนั้นทำเหตุให้ได้ทรัพย์หนึ่ง และที่ได้ทรัพย์มาแล้วไม่ใช้สอยหนึ่ง ทรงนำเอาอดีตกรรมของเศรษฐีมาตรัสว่า เมื่ออดีตกาลท่านเศรษฐีได้เกิดในเมืองพาราณสี เขาไม่มีศรัทธาและมีความตระหนี่ไม่ให้อะไรแก่ใครและไม่สงเคราะห์ใคร วันหนึ่งขณะที่เขากำลังเดินทางจะไปเฝ้าพระราชา ได้พบพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่า ตะคะละสิกขี กำลังเดินบิณฑบาตอยู่ เขาไหว้แล้วทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ได้อาหารแล้วหรือ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าตรัสว่าท่านมหาเศรษฐี อาตมาภาพกำลังเดินไปเรื่อยๆมิใช่หรือ นั่นเป็นการแสดงว่าท่านยังไม่ได้อาหาร เศรษฐีจึงได้บังคับชายคนหนึ่งให้พาพระปัจเจกพระพุทธเจ้าไปที่บ้านของตน ให้เขาบรรจุภัตตาหารให้เต็มบาตรแล้วถวายท่านไป ชายผู้นั้นได้นำพระปัจเจกพระพุทธเจ้าไปที่บ้านเศรษฐี ให้ท่านประทับนั่ง แล้วให้ภรรยาเศรษฐีจัดภัตตาหารให้ ภรรยาเศรษฐีได้บรรจุอาหารอันประณีต มีรสเลิศนานาชนิดให้จนเต็มบาตรแล้วถวายท่านไป เมื่อพระปัจเจกพระพุทธเจ้าออกเดินมาตามถนน ก็ได้พบเศรษฐีซึ่งกำลังเดินทางกลับมาจากเข้าเฝ้าพระราชาพอดี เศรษฐีเห็นพระองค์แล้วทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ได้รับภัตตาหารแล้วหรือ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าตอบว่าได้แล้วท่านมหาเศรษฐี เมื่อท่านเศรษฐีได้เห็นบาตรของพระปัจเจกพระพุทธเจ้าเต็มไปด้วยอาหารที่เขาได้ถวาย เขากลับไม่สามารถทำจิตใจให้เลื่อมใสได้ เขาคิดว่าอาหารที่เรานำไปถวายนี้ หากให้ทาสหรือกรรมกรของเราได้กิน ก็อาจจะได้แรงงานกลับมาบ้าง แต่ตอนนี้เรากลับเสียทรัพย์ไปโดยเปล่าประโยชน์ ท่านเศรษฐีไม่อาจให้ทานแล้วให้บริบูรณ์ได้ครับ ธรรมดาทานนั้นเมื่อบุคคลให้ทานด้วยเจตนาในการให้ทานสามการคือก่อนให้ กำลังให้ และหลังจากให้แล้วมีจิตเลื่อมใสตลอดทั้งสามการดี ย่อมจะมีผลมากครับ พระศาสดาตรัสว่าขอถวายพระพรมหาบพิตร อาคันตุกะเศรษฐีได้รับทรัพย์มาก เพราะได้ถวายอาหารพระปัจเจกพระพุทธเจ้า แต่ที่ไม่อาจใช้สอยทรัพย์สมสมบัติได้ เพราะไม่อาจทำเจตนาหลังจากให้ทานแล้วเกิดเสียดายขึ้นมา พระราชาทูลถามอีกว่า ก็เหตุไฉนเขาจึงไม่มีบุตรพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าขอถวายพระพรมหาบพิตร แม้เหตุแห่งการไม่มีบุตรเขาก็ได้ทำเหตุไว้แล้ว เมื่อพระราชาทรงทูลอ้อนวอน จึงได้ทรงนำเอาอดีตชาติของอาคันตุกะเศรษฐีมาตรัสเล่า ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชสมบัติในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลเศรษฐีผู้มั่งคั่ง มีสมบัติถึงแปดสิบโกฏ เมื่อท่านเติบใหญ่และมารดาบิดาได้ล่วงลับไปแล้ว ท่านจึงได้สร้างโรงทานที่ประตูเรือนเพื่อให้ ทานดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง และเพื่อเป็นการมั่นใจว่าน้องชายของท่าน จะมีความมั่นคงในจิตใจและไม่ประมาท ท่านจึงได้ให้สร้างโรงทาน และจัดมหาทานให้ทุกวันครับ ต่อมาท่านมีบุตรชายคนหนึ่ง พอเวลาลูกเดินได้ท่านได้เห็นโทษในกามทั้งหลาย เห็นอานิสงส์ในการออกบวช จึงได้มอบสมบัติทั้งหมดให้น้องชายพร้อมทั้งลูกและเมีย แล้วให้โอวาทว่า น้องจงอย่าประมาทจงให้ทานต่อไปเถิด พระโพธิสัตว์ได้ออกบวชเป็นฤาษีทำฌานและอภิญญาให้เกิดขึ้นแล้วที่ป่าหิมพานต์ ฝ่ายน้องชายก็ได้มีลูกหนึ่งคน เขาเกิดความคิดว่า เมื่อลูกของพี่ชายยังอยู่ สมบัติจะต้องถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน จึงคิดที่จะฆ่าลูกของพี่ชายเสีย วันหนึ่ง เขาจึงชวนลูกของพี่ชายไปอาบน้ำที่แม่น้ำ เมื่อได้มีโอกาสจึงเอาหลานถ่วงน้ำจนตาย เมื่อภรรยาถามถึงลูกที่เขาพาไปอาบน้ำว่าไปไหน เขาก็แก้ว่าเด็กว่ายน้ำเล่นแล้วก็หายไป ค้นหาไม่พบนางก็ได้แต่ร้องไห้ครับ พระโพธิสัตว์ทราบเหตุนั้นแล้ว จึงได้เหาะมาทางอากาศ ไปยังบ้านของน้องชายและยืนอยู่ที่ประตูเรือน ไม่พบโรงทานที่เคยมีอยู่ แม้แต่โรงทานอันเล็กน้อยของอสัตตบุรุษ ก็ได้ล้มเลิกไปแล้วครับ เมื่อท่านน้องชายทราบว่าพี่ชายมาถึง ก็ลงมานิมนต์ให้พระโพธิสัตว์ขึ้นไปยังปราสาท และจัดให้พระองค์เสวยอาหารอันประณีต หลังจากเสร็จสิ้นการฉันแล้วครับ พระโพธิสัตว์จึงถามน้องชายว่าหลานชายของเราหายไปไหน น้องชายตอบว่าเขาตายไปแล้วครับท่าน พี่ชายซักต่อไปว่าเขาตายด้วยโรคอะไร น้องชายตอบว่าเขาเล่นน้ำแล้วหายไปครับ พระโพธิสัตว์ว่า อสัตตบุรุษเอ๋ย เจ้าไม่รู้หรือว่าสิ่งที่เจ้าทำนั้นเรารู้แล้ว เจ้าฆ่าเด็กเพราะความโลภมิใช่หรือ พระโพธิสัตว์ได้แสดงธรรมด้วยลีลาว่า นกเขาชื่อ ไมหกะบินไปเกาะที่ต้นเลียบ ซึ่งมีผลสุกแล้วร้องว่าของกูของกู เมื่อกำลังร้องอยู่ฝูงนกที่บินมารวมกัน พากันกินผลเลียบแล้วบินหนีไป มันก็ยังคงร้องอยู่นั่นเอง ฉันใดบุคคลบางคนในโลกนี้ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน รวบรวมทรัพย์สมบัติไว้มากมาย ตนเองก็ไม่ได้ใช้สอยเลย และไม่มอบส่วนแบ่งแก่ญาติทั้งหลายด้วย เขาไม่ใช้สอยผ้านุ่งห่ม ไม่รับภัตตาหาร ไม่ทัดทรงดอกไม้ ไม่ลูบไล้เครื่องลูบไล้ ไม่ใช้อะไรสักครั้งเดียว และไม่สงเคราะห์ญาติทั้งหลาย เมื่อบ่นเพ้ออยู่อย่างนี้ว่าของกูของกูหวงแหนไว้ ภายหลังพระราชาบ้าง โจรบ้าง ทายาทผู้ไม่เป็นที่รักบ้าง เอาทรัพย์ไป คนนั้นก็ยังบ่นเพ้ออยู่อย่างนั้น ส่วนผู้มีปรีชาใช้สอยเองด้วย และสงเคราะห์ญาติด้วย ด้วยการสงเคราะห์นั้นเขาย่อมได้รับเกียรติ เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ย่อมจะบันเทิงในสวรรค์ ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ หากมีความคิดเห็นหรือคำแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ หากชอบคลิปนี้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน กดสนับสนุนช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ